ค่ะ ชื่อมุกนะคะ อยู่ปี 5ค่ะ
สวัสดีครับปันปี 4ครับ
ชื่อธัญญาอยู่ปี 5ค่ะ
ชื่อไดมอนด์ปี 4ครับ
ชื่อเบซี่ค่ะ อยู่ปี 4ค่ะ จริงๆชื่อเบสค่ะ แต่พอเข้ามาในคณะก็ตั้งชื่อตัวเองเป็นเบซี่ค่ะ
ชื่อเจครับ อยู่ปี 5ครับผม
อันยองเยลินปี 4นะคะ
ชื่อโจครับ อยู่ชั้นปีที่ 4ครับ
ผมพีปี 5ครับ
รู้สึกตอนแรกนะเท่าที่จำความได้ เพราะว่ามันนานมากแล้ว เรารู้สึกดีใจก่อนแล้วกันว่า
อู้เราติดคณะนี้ด้วย
รู้สึกเหรอ ก็ตอนแรกใช่ไหม ก็คือฟังคนพูดมาเยอะมากว่าแบบ เอ้ยเข้ามาแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เออ จริงๆ มันสามารถเหนื่อยกว่าที่เราคิดไว้ได้อีกนะ
คือเราอะอยากเข้าหมอ แล้วแบบประเด็นคือเราไม่ค่อยตั้งใจเรียนไงคะแนนเราก็เลยแบบไปไม่ถึง เราก็เลยมาทันตะ ซึ่งแบบอีกหนึ่งอย่างก็คือแบบเราต้องมาไกลด้วย ซึ่งค่อนข้างตื่นเต้นเพราะตอนแรกเราอยู่กรุงเทพเนี่ย คือนอกจากแบบเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการจะเข้าเรียนแล้วอ่ะเรายังต้องห่างพ่อแม่ไปอีกอ่ะ ก็คือค่อนข้างจะเสียใจอยู่นะ
ก็อย่างแรกก็ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาที่นี่เพราะว่าเราก็ตั้งใจจะเข้ามาที่นี่อยู่แล้วด้วยนะคะ พอได้เข้ามาก็รู้สึกว่าก็เรียนอย่างมีความสุขเพราะว่าเราชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักนะคะ ก็มีความสุขในการเรียนดีค่ะ
สิ่งแรกเลยที่เราเจอเลยก็คือเราเห็นเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยมีอยู่ประมาณแค่60กว่าคน เราก็รู้สึกแปลกใจว่าเอ้ยทำไมคณะเราแบบคนมันน้อยจัง แต่ว่าพอเราอยู่ไปแล้วสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่มันก็เป็นข้อดีนะที่แบบว่าเรารู้จักเพื่อน60คนแบบว่าจริงๆอ่ะ
แต่แบบพอได้มาเจอเพื่อนๆรอบตัวรอบคณะอะไรเงี้ย ได้เจอรุ่นพี่ที่เขาคอย take care เรา ได้เจอแบบสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่ค่อนข้างต่างจากกรุงเทพพอตัว ไปมามันก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นดีนะครับ
ในคณะทันตแพทย์มช.ของเราเนี่ยครับ กิจกรรมต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยครับ มีตั้งแต่ถ้าในช่วงที่ไม่ใช่โควิด ก็จะมีตั้งแต่หัวปียันท้ายปีเลยก็ว่าได้
คือโอ้ยเยอะมากนับไม่ถูกเลย
ชอบที่สุดนะก็จะเป็นรีปวงตอนปี 1แล้วก็ได้เต้นสนุกสนานอะไรเงี้ย
เข้ามาอันแรกก็จะเป็น รับพวกรับน้องรถไฟ รับน้องขึ้นดอย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของมช.อยู่แล้วเนาะ
เออชอบขึ้นดอย ตอนที่เราขึ้นดอยเนี่ย เราก็จะเป็น หมอขึ้นดอย แต่ว่าตอนที่เราลงมาจากลงดอยใช่ปะก็เป็นหมอหมดไปจากดอยไง ใช่ เอาอะไรมา
พี่เนี่ยสายกิจกรรมเลยตั้งแต่เข้ามาใช่ไหมก็รับน้องรถไฟ ดีมากแล้วก็เป็นพี่เป็นมาหมดละตันลีดร้องเพลงเล่นดนตรี แล้วก็ e-sport พี่ก็เล่นแบบ PUBG แบบใครเล่นนะคะ add มาได้ค่ะพาดาลิส1 7
ในฐานะที่ผมเป็นแบบคนที่แบบค่อนข้างเงียบๆนะมั้งนะคิดว่าเงียบไหมครับแต่แบบว่าผมอ่ะ ก็คือแบบเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่ถ้ากิจกรรมที่แบบผมจะเน้นทำส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องดนตรีเพราะผมค่อนข้างชอบเล่นดนตรีแบบเล่นกีตาร์แบบแย้วแย้วแย้วอย่างเงี้ย แบบก็คือแบบมันจะมีแบบ dance music อะไรเงี้ยที่แบบได้เปิดโอกาสให้คนที่ชอบดนตรีอ่ะแล้วก็มีใจรักในการเป็นหมอได้มาแบบทำการรวมวงแล้วก็ได้เล่นแสดงต่อหน้าอาจารย์และเพื่อนๆซึ่งสำหรับผมอ่ะผมค่อนข้างชอบกิจกรรมนั้นเลยครับ
เหนื่อยสุดก็ปีสองแหละเพราะว่าแบบน่าจะเหนื่อยปรับตัวเพราะว่าเราไม่เคยเรียนหนักขนาดนั้นเนาะแบบว่าก็มีหลายวิชาที่ต้องเรียนอ่านหนังสือเยอะมากแบบไม่เคยอ่านเยอะขนาดนั้นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีแลบด้วยที่เราจะต้องแบบปรับตัวมากๆเพราะว่าเราแบบไม่สามารถเรียนแค่ในห้องได้แล้วก็ต้องมาทำหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหนื่อยปรับตัว
คิดว่า <laughs> จริงๆก็เหนื่อยทุกปีเนาะแต่คิดว่าปีที่เหนื่อยที่สุดจริงๆมันจะเป็นปี2เนาะเพราะว่าเป็นปีที่เราย้ายจากข้างในมอแล้วมาฝั่งคณะแพทย์แล้วเป็นตัวเจอตัวคณะแพทย์แบบจัดเต็มเข้มเต็มที่ก็คือแบบต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลย
ตอนที่เราอยู่ในมอเนี่ยเราก็เรียนแค่แบบว่าตัววิทย์ทั่วไปหรือว่าเป็นตัวที่แบบ elective ที่เราสนใจแต่พอเข้ามาฝั่งนี้ปุ๊บ เรียนทั้งคณะแพทย์เรียนทั้งคณะเราเองซึ่งทุกอย่างมันต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะเลยซึ่งมันก็จะยากในลักษณะของการปรับตัวแล้วก็เรื่องของเนื้อหาเอง
จำได้ว่าตอนนั้นตอนสอบกรอสนะคะเราแบบคืนก่อนสอบกรอสเราร้องไห้เพราะว่าเราอ่านหนังสือไม่ทันแล้วก็แบบ เหมือนตอนนั้นเหมือนจะไม่ผ่านแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็ที่เขาบอกว่าเรียนทันตะแล้วต้องเสียน้ำตาสักครั้งนึงเนี่ยเราเสียไปแล้ว10 ครั้งค่ะ ปีไหนที่สนุกที่สุดนะ สำหรับพี่คือทุกปีเลยแบบ มันสนุกกันคนละแบบอะอย่างปีหนึ่งอะเราก็จะเป็น feel แบบเฟรชชี่โดนพี่โอโอมีอะไรก็แบบพี่คะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยส่วนปีสองมันก็เหมือนแบบเราได้เรียนรู้คณะเรามากขึ้นแบบได้เรียนตัวคณะก็จะแบบว้าวขาฟันนู่นนั่นนี่เจออาจารย์อะไรเงี้ยแบบแล้วก็มีตัวแพทย์ด้วยเนาะก็แบบเจอนู่นนั่นนี่ปีสามก็แบบตื่นเต้นที่แบบอุ๊ยปีหน้าฉันจะทำคนไข้แล้วอะแก แบบตื่นเต้นจังเลยจะทำได้ไหมวะ
ปีที่สนุกที่สุดเนาะก็คงแบบหนีไม่พ้นปีหนึ่งเลยเพราะว่าเราเข้ามาแบบเราเข้ามาเราก็ว่างเรามีเรียนน้อยมากแล้วเราก็แบบมีเวลาว่างไปเที่ยวเล่นไปไหนกับเพื่อนอะไรแบบนี้แต่ว่า มันก็แบบมันก็ว่างแล้วก็ คือก็สนุกที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกเลยว่าถ้าใน pre-clinic เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ปี 4ใช่ไหมสำหรับ pre-clinic ที่ผ่านมาตอนนี้ผมก็ยังรอดอยู่นะซึ่งก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละครับ
อุ้ยถามทุกคนมากถามทุกคนมากอันนี้ก็คือเป็นคนที่แบบงานฝีมือคือเป็นอะไรที่แย่มากคือรู้สึกว่าแบบตัวเองคือแย่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็ยังอยู่ปี 5เนาะก็คือแบบว่าก็คือยังขึ้นมาได้รู้สึกว่าสิ่งที่แย่คือเราอ่ะจะมีกำลังใจในการทำน้อยเราจะเสียเวลามากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ทำครั้งเดียวผ่านคือมันมีคนที่มีพรสวรรค์ด้วยซึ่งเราไม่พูดถึงมันเราจะไม่พูดถึงอยู่แล้วเนาะก็คือแบบแต่มันก็จะมีคนที่แบบอุ้ยทำครั้งสองครั้งได้อะไรเงี้ยแต่คือนี่เป็นประเภทแบบไม่สองครั้งไม่ได้อะปรับต้องสามอะไรเงี้ย
เออคือต้องบอกก่อนว่าเราก็แบบไม่ได้มาหน้ามาโหนกหรือว่าอะไรนะแต่แบบเราก็แบบถนัดด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ สองงานก็แบบ10/10ป่ะ เกรดก็แบบ AA ป่ะ
คิดว่า รอดเพราะว่าทุกคนต้องแบบมีครั้งแรกกันอยู่แล้วทุกคนต้องแบบเคยครั้งแรกไม่ว่าจะแบบ สอบตกครั้งแรกหรือว่า อะไรดีอะ ขึ้นปีหนึ่งครั้งแรกขึ้นปีสองครั้งแรกทุกคนเคยแบบครั้งแรกกันทุกคนต้องมีครั้งแรก
ทุกๆครั้งที่เราแบบว่าทำแลบหรืออะไรเนี่ย มันก็จะต้องเกิดการเรียนรู้เนาะว่าเราพลาดตรงไหนเราทำตรงไหนยังไม่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเป็น process นึงที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ว่างานของเราทำ way ไหนมันถึงจะออกมาดีแล้วงานของเราอ่ะมันสิ้นสุดตรงไหนเราพอใจกับมันหรือยังถ้าพอใจแล้วก็พี่เอาละ
เรื่องงานฝีมือเนี่ยก็จริงๆมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอกในคณะมันทุกคนงานที่เราเจอเนี่ยมันจะค่อนข้างเริ่มจากศูนย์กันแทบทุกคนเลยแต่ว่าต้องพูดว่าจริงๆมันฝึกกันได้พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งงานฝีมือขนาดนั้นแต่ว่า key รู้ไหม key คืออะไร key คือเพื่อน เราต้องช่วยกันน้องคือคนเก่งก็ต้องช่วยคนที่ไม่เก่งมัน เราต้องช่วยอุ้มกันแล้วเราก็จะไปถึงตลอดรอดฝั่งครับ
เอาสำหรับพี่ยังไม่น่ากลัวเพราะว่าพี่อะรอวันนี้มานานเพราะว่าสำหรับพี่อะเอาจริงนะพี่อยากเป็นหมอคือพี่รู้ว่าแบบการผ่าตัดอาจารย์ใหญ่อะ มันเหมือนเป็น process หนึ่งของการเป็นหมออะพอพี่ได้ทำอะพี่ก็จะรู้สึกว่า เราก้าวเข้าสู่ความเป็นหมอได้อีกหนึ่งก้าวแล้ว
เอาจริงๆเรื่องผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ย คืออย่างตัวเราเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวผีเรายังไม่กล้าดูหนังผีเลย แบบพอต้องไปผ่าอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกคือแบบ โหตอนเข้าห้องไปคือแบบเหมือนมีออร่าแบบพุ่งเหมือนแบบเข้าไปในแบบโอ้โหดูหนังผีอยู่ในโรงอะไรเงี้ยคือแบบคือจริงๆนะตอนนั้นคือขาสั่นไปหมดเลย
ผ่าอาจารย์ใหญ่ไม่ได้น่ากลัวค่ะสิ่งที่น่ากลัวคือข้อสอบค่ะ
ตอนแรกกลัว บอกเลยว่าตอนแรกกลัวแต่ว่าพอไปจริงๆอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมคือมันไม่มีใครไม่กลัวถูกไหมเรานึกถึงว่าเราต้องไปจับมีดอ่ะแล้วก็แบบว่ามีร่างอาจารย์ใหญ่นอนอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปผ่าเขาอ่ะมันก็ต้องกลัวอยู่แล้วเห็นกล้ามเนื้อใช่ไหมเห็น โอ้เครื่องอะไรต่างๆมากมายอ่ะ
คือมันดีที่ว่าการผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ผ่าคนเดียวเรามีเพื่อนอีกประมาณ4 คนนะที่ได้ช่วยกันซึ่งแบบพอมีเพื่อนเนี่ยใจเราก็แบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่าเราแบบก็ช่วยกัน
คือถ้าอาจารย์ใหญ่มาหาเนี่ยนะเป็นโชคดีของเราเว้ยเพราะว่า แต่ละคนที่เขาบอกมาคืออาจารย์ใหญ่ก็จะมาช่วยบอกไงว่าแบบเอ้ย nerve เส้นนี้คืออะไรนะอะไรอย่างนี้แต่ว่าพี่ก็คือไม่เคยได้รับสิ่งนั้นนะก็คือช่วยตัวเองล้วนๆจ้ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ process ของการที่เราได้ไปผ่าอาจารย์ใหญ่อ่ะมันก็คือเป็นหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ของเราที่จะทำให้เราอ่ะก้าวไปสู่ทันตแพทย์และใช้ความรู้ตรงนั้นได้อย่างเต็มที่ครับ
ต้องบอกเลยว่าคณะทันตะเนี่ยเวลาว่างมันจะไม่ได้มาอยู่ตลอดมันจะต้องเป็นช่วง เราก็อยู่ที่ว่าใครอ่ะจะ กักตุนช่วงเวลาว่างให้มากที่สุดเนาะ
มีเวลาว่างแน่นอนครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเรียนไหมดีกว่า
เรียนหนักใช่แต่ว่าว่างไหมมีเวลาว่างแต่ว่าทุกคนจะมีเวลาว่างไม่เท่ากันคือทุกคนจะมีช่วงที่ว่างต่างกันแบบเราทำคลินิกนี้เราก็จะมีเวลาว่างแต่พอเรากลับไปอยู่คลินิกที่มันหนักเราก็จะไม่ค่อยมีเวลา
เราเป็นคนไม่ค่อยว่างเพราะว่าปกตินอนค่ะนอนเยอะจนต้องขอพักจากการนอน ส่วนใหญ่ก็หมดเวลาไปกับการนอนก็เลยไม่ค่อยว่างเพราะว่าต้องนอน ไปเล่น wakeboard ไปต่อยมวย ไปร้องคาราโอเกะชอบมาก
ช่วงเวลาที่ว่างส่วนมากก็จะเป็นอะไรดูซีรีส์ <laughs> นอนแต่นอนเนี่ยสำคัญจริงๆคือรู้สึกว่าช่วงที่เราทำงานหนักเราจะไม่ค่อยได้นอนเราจะแบบโทรมมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นช่วงที่เราได้พักมันก็จะเป็นช่วงที่เราแบบเฮ้ยเราแบบแค่เรานั่งบนเตียงเราก็นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ถ้าเราเรียนแล้วก็เรียนก็มีเวลาว่างนะแต่ว่าถ้าเราเรียนน้อยลงมาหน่อยก็มีเวลาว่างเยอะขึ้นก็ แล้วแต่ว่าเราจะแบบ manage ไงเพราะว่าแบบบางคนมีการเรียนรู้ไม่เหมือนกันสมมติว่าบางคนถนัดการเรียนช่วงตอนดึกๆมีรู้สึกว่าตัวเองมีประสิทธิภาพก็ขอไฟเพื่อนอ่านกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าขอไฟเพื่อนคนเดียวนะพยายามเปลี่ยนกันบ้างไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะแบบว่ารำคาญได้นะแบบขออะไรกันนักหนาเนี่ย อะไรอย่างงี้ใช่ ประมาณนี้
ถ้าเป็นเรื่องนี้หรอเออจริงๆแล้วคือแบบ มันเป็นเรื่องที่ individual อีกแล้วแหละเออแต่ว่าถ้าใจเรามุ่งอ่ะเออยังไงมันก็หาได้แหละ
พูดเลยว่าผมก็อยากมีแฟนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
โอ้ยใครคิดคำถามอ่ะ
โอ้ ถามผิดคนละเพราะว่า <laughs> คือพี่มีแฟนมาก่อนที่จะเข้าคณะนี้แล้วเนาะแล้วก็ ยังไม่เลิกกันเลยเนาะก็นั่นแหละ นะนั่นแหละครับก็ถามผิดคนไปถามคนอื่นไปคำถามนี้ปัดปัดปัด
บอกเลยดูปากนัชชานะคะดูปากนัชชานะได้
เอ้ย
เราเชื่อว่า หาแฟนได้แน่นอน แต่ว่าเนี่ยพอหาได้อะมันก็จะแบบมีตัวเลือกให้เราเลือกใช่ไหม มันขึ้นอยู่ว่าเราอ่ะจะเลือกแบบว่าคนที่ เขารักเราหรือว่าคนที่เรารักเขานี่ งงเลยอะไรวะ
คือข้อนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแบบเรามีมาก่อนแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ต้องหา
ว้าวเออ
หาแฟนได้ไม่ได้อะไม่ใช่อยู่ที่เรียนหนักไม่หนักพี่นะเอาตัวเองออกไปอยู่ทุกตลาดแล้วก็ยังไม่มีจ้าแต่ก็มีบางคนที่ไม่ได้มีแฟนมาก่อนแล้วเขาก็หาแฟนในคณะได้อย่างเงี้ยนะคะบางคนก็มีแฟนอยู่คณะแพทย์อะไรเงี้ยก็มีค่ะก็พยายามหาสังคมรู้จักคนเยอะๆเดี๋ยวก็จะหาได้เอง
ฝากอะไรถึงน้องๆปีหนึ่งหรอ อยากเจออะมาเหอะแบบว่ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีอะไรไม่ต้องห่วงไม่ว่าแบบน้องจะล้มขนาดไหนไม่ว่าน้องจะรู้สึกแย่ขนาดไหนมันมีคนที่คอย support น้องแล้วก็คอยช่วยน้องอยู่ตลอดจริงๆค่ะ
ก็อยากบอกน้องๆว่าให้เตรียมใจดีๆสำหรับการมาเรียนคณะนี้แต่ว่าถ้าคิดว่าแบบชอบแล้วแล้วก็ทำมันด้วยความตั้งใจอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรที่น้องผ่านไปไม่ได้ถ้าแบบมีอะไรให้ช่วยก็ติดต่อพี่ๆทุกคนมาได้เสมอเลยค่ะ
การเข้ามาในคณะนี้เนี่ยมันมีความภูมิใจอยู่ในตัวแล้วก็มีหน้าที่แล้วก็ความยากลำบากที่มันพ่วงเข้ามาด้วย
ขอให้ มีสติอดทนแล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะเราจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยกันค่ะ
ฝากน้องปีหนึ่งนะฮะเหนื่อยนะครับต้องเหนื่อยแน่นอนเที่ยวให้เหนื่อยนะครับ
ประสบการณ์มากมายสิ่งที่เราได้รับจากรุ่นพี่เพื่อนสิ่งที่เราได้เรียนโดยรวมๆไปอ่ะเรื่องที่ดีอ่ะมีมากกว่าเรื่องที่แย่แบบโอ้โหเป็น10 10 50เท่าเลยอ่ะ
ยินดีกับน้องๆทุกคนเลยนะยินดีด้วยจริงๆแบบน้องเก่งมาก
สุดท้ายแล้ว การเรียนทันตะมันหนักแต่ว่าบางทีถ้าเราทุ่มทนเราพยายามอีกนิดนึงมันอาจจะถึงฝั่งแล้วเราก็จะสบาย
ไว้เจอกัน <laughs> ปั่นว่ะ
บ๊ายบาย